โอ้อันนี้กับแกมที่ สาวอังกฤษชอบที่สุด อยากรู้ทำอย่างไรไหม มาทำด้วยกันนะครับ โอ้ย สวัสดีครับ จริงๆ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีปัญหานะ อันนี้เป็น greeting จากประเทศอังกฤษนะครับ มีวัตถุดิบรายการจาก Taste of the World นะครับ ที่ Tops วันนี้จะทำเมนูชื่อ Fish and Chips สไตล์แบบกินเบียร์กับเพื่อนใช่ไหมไปผับกับเพื่อนคุยกันแต่วันนี้จะใช้วัตถุดิบปลาคอดนะครับ ที่ประเทศอังกฤษเป็น coast ใช่ไหม มีปลาทะเลเยอะใช่ไหมจริงๆใช้ปลาได้หมด แต่คอดเป็นปลาดังที่สุดที่อังกฤษนะครับ จะ start กับมันฝรั่งจะทำชิปที่อเมริกาชื่อ French fry ที่อังกฤษที่ยุโรป ชื่อชิปโอเค จะแช่มันฝรั่งแล้วก็ต้องต้มก่อนแล้วก็รอบที่ 2 จะทอด น้ำแช่ จะใส่น้ำส้ม white wine vinegar อันนี้เป็น chef trick นะ ถ้าไม่ใส่ มันฝรั่งสุกบายใช่ไหมแล้วก็จะเป็น mash จะเป็น mashed potato มากกว่า ถ้าใส่น้ำส้มสายชู จะเป็นแข็งดีกรอบดี ใช้ที่บ้านก็ได้ ก็ใส่น้ำต้มด้วย ใส่เกลือด้วยแบบ season ที่ประเทศอังกฤษ ใช้แบบ thick cut fries ประมาณนี้บอกว่าข้างนอกเป็นกรอบๆใช่ไหม แต่ข้างในมันแบบนุ่มนิ่ม fluffy แช่น้ำ ต้มประมาณ 5-7 นาที เวลารอ French fry จะทำซอส ปกติ tartar sauce คือมายองเนสผสมกับผักดอง หอมแขกกระเทียม น้ำเลมอน herbs ได้หมด มีความมันๆ ความเปรี้ยว ใส่มายองเนสก่อนนะครับ จะหั่นหอมแขกครับ ต้องหั่นแบบ dice dice mince mince เอาแบบเล็กๆ เชฟสตีฟชอบสไตล์แบบ chunky ใส่หอมแขกเยอะโอเคต่อจะทำคือแตงกวาดองสไตล์แบบยุโรป เหมือนหอมแขกนะ หั่นเล็กๆ เพราะมายองเนสมัน มีความมันๆ ต้องใส่วัตถุดิบเปรี้ยวใช่ไหมน้ำเลมอนผักดองประมาณนี้ก็ใส่น้ำเลมอน พริกไทยดำนิดนึง เกลือนิดเดียวเอง โอเค แล้วก็ผสมซอส ถ้ามีเพื่อนเพื่อนคนอังกฤษ อยากกิน Fish and Chip กัน ไม่ต้องไปอังกฤษนะ ซื้อที่ประเทศไทยที่ท็อปมีวัตถุดิบรายการ Taste of the World นะครับ จากทั่วโลกนะครับ เช็คสำหรับนุ่มนิ่มข้างใน นี่ยังแข็งอยู่ ต้องต้มอีก 2-3 นาที แล้วก็จะเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ เช็คมันฝรั่งอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อย ปิดไฟ สุดยอดเลย ต่อจะทอดปลาคอด codfish น่ากิน วันนี้จะกิน6ชิ้นก็พอโอเค ดูดีนะ ทอดปลาแล้วก็ทอดชิป โอเค ข้างนอกกรอบกรอบ golden brown ใส่เกลือครับ ก็ใส่พริกไทยดำ ก็ French fry ปลาทอด มีซอส แยกซอส lemon wedge อยากกินแล้ว squeeze lemon ก่อน โอเค โอ้ flaky มากข้างในนะ อือหือปลานี่ดีมาก มีรสชาติแบบพับอังกฤษ อยากดื่มเบียร์ อยากกินชิป อยากกินปลา ซอสมีความมันๆ ความเปรี้ยวเต็ม10ไม่หัก ถ้าอยากซื้อวัตถุดิบดีๆ มีลิงก์อยู่ข้างล่าง ซื้อได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ Top TV นะครับ สตีฟกลับไปแล้วนะครับ เจอกัน